เจลีกคัมแบ็กจะเตะในไทยเหรอเจลีกชาเลนจ์
นะก็มีประจำทุกปีนะฮะในปีนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการประกาศมาแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะหวนกลับมาฟาดแข้งในเมืองไทยอีกครั้งนะครับในฤดูกาล
ครับ
2023 ถึง 2024 โดยมีคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้นสังกัดของสุภโชคสารชาติและเซเรโซโอซาก้านะครับมาร่วมฟาดแข้งอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเจลีกชาเลนจ์เนี่ยนะครับเป็นรายการที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างวงการฟุตบอลญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะครับมาตั้งแต่ปี 2017 บอร์ดบริหารเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับได้ตกลงที่จะกลับมาจัดศึกนี้เพื่อประกาศความร่วมมือที่แน่นแฟ้นอย่างยาวนานเป็นครั้งที่ 5 ก่อนที่เจลีกฤดูกาลใหม่อย่างฤดูกาล 2023 ถึง 2024 จะเปิดฉากขึ้นนะ
อืม
ฤดูกาลหน้าก็จะเป็น 2023 ถึง 2024 ก็จะเตะแบบคร่อมปี
อ้าวเหรอเจลีกก็มาเตะข้อมปีเหมือนกัน
แล้ว ใช่นะครับก็ปรับตาม
อืม
AFC นั่นแหละนะครับส่วนรายละเอียดนะครับของศึกเจลีกเอเชียชาเลนจ์ที่ไทยเนี่ยนะครับจะแบ่งคิวเตะออกเป็น 2 เกมนะครับเกมแรกเนี่ยนะฮะในเดือนธันวาคม 2023 นะครับก็เป็นเกมที่ซัปโปโรจะเจอกับเมืองทอง
อืม
ในวันที่ 9 ธันวาคมนะครับในขณะที่อีกหนึ่งนัดนะฮะก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันเนี่ยลงไว้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ในปีหน้า
อืมอืม
จะเป็นเกมที่เซเรโซโอซาก้าเจอกับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
อืม
นะก็ติดตามกันได้นะครับ นะ
อันนี้คือแฟนบอลญี่ปุ่นทำใช่ไหมแฟนบอลฟอนตาเล่ตอนนั้นน่ะ
อันนี้เป็นแฟนบอลฟอนตอเล่ตอนที่มาเยือน BG นะครับก็ยังคง
เออ อ่า
นึกถึงชนาธิปนะ
ใช่ใช่
มีป้ายเชียร์ชนาธิปอยู่
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา